สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการดูนิสัยใจคอของคนจากสัญลักษณ์ของด้านมือขวา อยากรู้ว่าเรานิสัยอย่างไร ยกมือขวาขึ้นมา ดูลักษณะและฟังคำทำนายได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าแม่นมาก มือแบบที่หนึ่ง นิ้วมือส่วนใหญ่กางออก หากคุณลองยื่นมือขวาออกมา แล้วพบว่านิ้วมือส่วนใหญ่ของคุณกางออกจากกัน แสดงว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก และมีจิตใจอ่อนโยน สามารถแบ่งแยกสิ่งดีหรือไม่ดีออกจากกันได้อย่างชัดเจน คุณรักอิสระ ไม่ชอบที่จะหยุดอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งนานมาก มือแบบที่สอง นิ้วมือแนบตรง หากคุณยื่นมือออกไป แล้วพบว่านิ้วทั้งหมดแนบชิดกัน แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่สุขุมหนักแน่น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คุณก็จะมีนิสัยระมัดระวัง และทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก็ตาม มือแบบที่สาม นิ้วมือแนบตรง มีเพียงนิ้วโป้งเท่านั้นที่กางออก หากคุณยื่นมือออกไปแล้วพบว่านิ้วทั้งหมดแนบชิดกัน มีเพียงนิ้วโป้งที่กางออกมา แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เชื่อมั่นในเหตุผลของตัวเอง ดังนั้น เมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้น ก็จะกระตือรือร้น แก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองเสียตลอด แม้บางครั้งการทำแบบนั้นจะดูลำบากไปบ้าง แต่คุณก็จะพยายามหาวิธีแก้ปัญหาต่อไป จนกว่าจะสำเร็จ มือแบบที่สี่ นิ้วมือแนบตรง มีเพียงนิ้วก้อยเท่านั้นที่กางออก หากคุณยื่นมือออกไป แล้วพบว่านิ้วทั้งหมดแนบชิดกัน มีเพียงนิ้วก้อยที่กางออกมา แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์สุนทรีสูง และไวต่อความรู้สึก เมื่อเจอเรื่องอะไร ก็จะมีปฏิกิริยาต่อเรื่องนั้นๆทันที อีกทั้งยังมีความคิดสร้างสรรค์ และมีความสามารถด้านงานวรรณกรรมอีกด้วย มือแบบที่ห้า กางมือแนบตรง เต็มที่จริงจัง หากคุณยื่นมือออกไป แล้วพบว่า นิ้วทั้งหมดของคุณยื่นตรงชิดเต็มที่ แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้น ดูไร้เดียงสา และทำอะไรด้วยความนุ่มนวล แต่ออกจะลังเลไม่เด็ดขาด เมื่อต้องรับฟังความต้องการของคนอื่น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ข้อมูลที่กล่าวมาตรงกับนิสัยของคุณหรือไม่ หากชอบเรื่องราวเหล่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ